ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามาอยู่กับแพทอีกแล้วนะคะที่ Ford ดอนเมือง วันนี้นะคะมี รถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะคะ มาให้ดูกันเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวันนี้นะคะมีรถรุ่นอะไรมาให้ดูค่ะ ตะแนนคันนี้นะคะ Ford Raptor นะคะ Raptor X เพิ่มเติมมาจาก Ford Raptor นะคะก็คือ ความหล่อเพิ่มขึ้น ความบึกบึนขึ้นขึ้น แข็งแรงเพิ่มขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ Raptor X ให้อะไรเรามามั่ง อันนี้นะคะเห็นชัดๆเลย จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ texture เขาจะเป็นเหมือนลาย Kevlar เนาะ แล้วก็ติดมาให้จากโรงงานค่อนข้างเนียบเลย ก็ให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะพลาดไม่ได้ก็เป็นสติกเกอร์สีดำด้านนะคะทำให้ตาของเจ้า Raptor เนี่ยดูหล่อขึ้น ด้านล่างนะคะ ถ้าเราไม่ก้มดูเราจะไม่เห็น <laughs> ด้านล่างนะคะ ตัวหูลากจูงที่มีมาให้อยู่แล้ว ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาสีให้เรานะคะเป็นสีแดงทั้งสองสองอันเลย แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดแข็งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กพิเศษนะคะ หนา สองจุดสาม มิลนะคะ ที่มากับเจ้า Raptor อยู่แล้ว แต่เปลี่ยนสี แล้วก็ด้านข้างก็ยังมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ที่รับกับตัวยางแล้วก็ตัวแม็กอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยาง All Terrain นะคะของ บี เอฟ Goodrich นะคะ ก็มาพร้อมกับดอกยางลายใหม่นะคะ แล้วก็แม็กนะคะขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตามสไตล์ของ Raptor แล้วก็ด้านข้างเขาใส่สติกเกอร์มาเพิ่มให้นะคะ เป็นสติกเกอร์ texture เดียวกับด้านหน้าเลย เป็นความรู้สึกแบบด้านๆ แล้วก็ มาพร้อมกับนี่เลยภายในใหม่ ด้ายแดง <laughs> ปกติ Raptor ตัวเก่าจะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะคะ สไตล์ bucket seat เนาะอบหุ้มตัวนะคะ แล้วก็ตัดกับด้ายแดงตัวนี้จะเป็นอ่าตัวนี้จะตัดกับด้ายแดงนะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเปลี่ยนตัว texture เป็นสีแดงด้วย แล้ว แล้วก็ ตัวบันไดข้างขนาดใหญ่ก็ยังมากับตัว Raptor อยู่ เป็นบันไดข้างขนาดใหญ่นะคะ ผิวหยาบนะคะ กันลื่นนะคะ แล้วก็มีตัว Raptor ติดมา แล้วก็ ด้านข้างข้างหลังก็ยังมาพร้อมกับซุ้มล้อเนาะ แล้วก็ตัวนี้ที่เขาเพิ่มให้มาก็ยังมีสติกเกอร์มาจากทางด้านหลังเนาะ เป็น texture แบบ หยาบๆเนาะ ตัวนี้ก็คือพิเศษเลย roll bar ขายาวค่ะ ติดมาจากโรงงานเนาะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ตัวนี้ก็คือ เราเขาเขาติดมาให้มาจากโรงงานเนาะ ปกติถ้าเราไปติดเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าตัวส่วนต่าง ตัวนี้พอติดมาจากโรงงานปุ๊บเขาก็จะครอบมาให้ ครอบพลาสติกมาให้ ตัวน็อตตัวอะไรก็จะเก็บมาแบบดีมาก ด้านหลังค่ะ สติกเกอร์ก็ยังมาถึงด้านหลังเนาะเป็นสองขีดคู่คล้ายๆด้านฝากระโปรงด้านหน้าเลย แล้วก็พิเศษนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวนูนของ Raptor เลย แล้วก็เป็นตัวนูนของ Ranger แล้วก็ตัวนี้ Raptor X เราเปลี่ยนตัวเอ่อเขาเรียกนะโลโก้จากสีน้ำเงินเป็นสีดำเนาะมาพร้อมกล้องมองหลัง ก็หล่อมาก แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบ Easy Lift นะ แบบเบาๆ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นกันชนนะ พร้อมห่วงลากจูงที่มีเซ็นเซอร์ สี่จุด บอกว่าจะบอกไว้ก่อนว่าตัวห่วงลากจูงของตัว Raptor เนี่ยค่ะ มันจะมาพร้อมกับตัวระบบที่จะช่วยในการ control ในการลากจูงพวกรถลากอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อรักษาเสถียรภาพของรถลากด้วย ก็คือพิเศษมาก ตอนนี้นะคะก็ตอนนี้ Raptor X นะคะ ได้เข้าโชว์รูม Ford ดอนเมืองเรียบร้อยแล้ว ราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ รถเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่สนใจจะออกรถเจ้า Raptor X ออกไป ก็ลองติดต่อที่ปรึกษา สีจะมีสี่สี สีสีก็จะมีขาว ดำ น้ำเงิน แล้วก็สีพิเศษคือสีเทา ก็สำหรับทุกคนที่สนใจเจ้า Raptor X นะคะ แล้วก็อยากจะเข้ามาดู ก็เข้ามาดูได้ที่ Ford ดอนเมืองพอรถลงแล้ว แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะออกรถก็ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยังไงก็ทักมาติดต่อกับที่ปรึกษาการขายของเราได้ทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจเราด้วย เพจทีมของเรา เพจ Ford แคมเปญโดนใจ เย้และเพจส่วนตัวของแพทด้วยนะคะ Ford ถูกที่สุด by แพตตี้ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปก่อนเนาะ ขอไปสำรวจรถใหม่ก่อน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ